โรงเรียนอนุบาลนครจำปาศรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์สอง หมู่ หก บ้านหนองบัวพัฒนา ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเก้า คน นักเรียนจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน มีนายธงชัยดาวยัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายสันติภาพรัตพร เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนครจำปาศรีได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี มีทักษะที่สำคัญ ทั้งทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ทักษะภาษา เทคโนโลยีดิจิทัล และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัตถุประสงค์สำคัญประการหนึ่งของโรงเรียนคุณภาพ คือรองรับการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน โรงเรียนเครือข่ายของโรงเรียนอนุบาลนครจำปาศรี มีทั้งสิ้น สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านโคกเพิ่มโคกกลาง โรงเรียนบ้านหนองจิก และโรงเรียนบ้านหนองกลางโคก โรงเรียนบ้านโคกเพิ่มโคกกลาง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ หก ตำบลหัวดง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน แปด คน นักเรียนจำนวน หกสิบเก้า คน โดยมีนางพันนีเสียงบุญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองจิก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสอง หมู่ เจ็ด ตำบลพระธาตุ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน นักเรียนจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีนายวรกรปาโสรักษ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองกลางโคก ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ สิบ ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน นักเรียนจำนวน ยี่สิบ คน โดยมีนางอภิญญาจันพรหม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง โดยนายสุชาติพุทธลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ นครจำปาสีโมเดล ประกอบด้วยผู้บริหารการศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนหลัก โรงเรียนเครือข่าย และศึกษานิเทศ จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนคุณภาพ รูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา นครจำปาสีโมเดล มี หก ขั้นตอน หรือ ซิก พี ได้แก่ หนึ่ง Prepare เตรียมความพร้อม สอง Plan วางแผนการพัฒนา สาม Practice ปฏิบัติการ สี่ Participate ร่วมแรงร่วมใจ ห้า Provide เอื้ออำนวย และ หก Present รายงานและนำเสนอ ขั้นตอนที่หนึ่ง Prepare เตรียมความพร้อม มีการดำเนินการดังนี้ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรวมของโรงเรียนคุณภาพ วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง จัดประชุมคณะกรรมการการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ นครจำปาสีโมเดล เพื่อจัดทำแผนการขับเคลื่อนการเรียนรวม แผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ และไทม์ไลน์กิจกรรมการดำเนินงาน ของโรงเรียนคุณภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การสร้างการรับรู้และความเข้าใจ คณะกรรมการการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ นครจำปาสีโมเดล โดยการนำของนายสุชาติพุทธลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ลงพื้นที่โรงเรียนเครือข่ายทั้งสามโรงเรียน เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านโคกเพิ่มโคกกลาง วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านหนองจิก และโรงเรียนบ้านหนองกลางโคก ผลการดำเนินงานพบว่าทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในลักษณะโรงเรียนคุณภาพ ยินดีนำนักเรียนเรียนรวมเป็นบางชั้น กับโรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี หากผลการดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ก็ยินดีที่จะยุบรวมในอนาคต การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เนื่องจากสี่โรงเรียนนครจำปาสีโมเดล มีพื้นฐานที่แตกต่างกัน ขาดปฏิสัมพันธ์กัน และไม่คุ้นเคยกัน ดังนั้น คณะกรรมการบริหารโรงเรียนคุณภาพ จึงจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความคุ้นเคย และความร่วมมือระหว่างบุคลากรทั้งสี่โรงเรียน โดยวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านมะอึ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกษาดูงานโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง และวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกษาดูงานการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง การพัฒนาอาคารสถานที่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงาน ด้านอาคารสถานที่ ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนอนุบาลนครจำปาสี จำนวน สิบแปดล้านแปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท และงบดำเนินงาน จำนวน สี่หมื่นหกพัน บาท เพื่อก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ อาคารเรียน โรงฝึกงาน ห้องส้วมนักเรียนชายหญิง และบ้านพักครูที่จะมีในอนาคต การพัฒนาบุคลากร คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดอบรมครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ ขั้นตอนที่สอง แพลน วางแผนการพัฒนา มีการดำเนินการดังนี้ การวางแผนชั้นเรียน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนคุณภาพ นครจำปาศรีโมเดล ร่วมกันวางแผนการจัดชั้นเรียนใหม่ โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนเครือข่าย จะเดินทางมาเรียนที่โรงเรียนหลัก กำหนดห้องเรียนตามจำนวนนักเรียน จัดครูประจำชั้นและครูประจำวิชาแบบคละโรงเรียน จัดพาหนะเดินทาง จัดอุปกรณ์การเรียนและอื่นๆ ก่อนเปิดภาคเรียนจะมีการนำนักเรียนเข้าค่าย เพื่อละลายพฤติกรรมและสร้างความคุ้นเคย รวมทั้งการคัดกรองนักเรียน เพื่อจัดชั้นเรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนคุณภาพ นครจำปาศรีโมเดล ร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ผู้อำนวยการโรงเรียนหลัก และโรงเรียนเครือข่าย ร่วมกันบริหารตามโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน โดยการวิเคราะห์ความต้องการ การจำเป็น จัดทำวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และโครงการที่เป็นแบบแผนและทิศทางเดียวกันทั้งสี่โรงเรียน เป้าหมายสำคัญคือ การจัดกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้เกิดความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียว การบริหารหลักสูตร โรงเรียนคุณภาพ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดโครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ และหนังสือเรียนที่จะจัดซื้อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การส่งเสริมสนับสนุน กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง กำกับติดตามโรงเรียนคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กิจกรรมโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี และห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา นครจำปาศรีโมเดล ภายใต้การดำเนินการของคณะกรรมการบริหารโรงเรียนคุณภาพ ที่มีนายสุชาติพุทธลา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง เป็นประธาน มุ่งมั่นตั้งใจ จะดำเนินการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ไม่เพียงแค่การรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เท่านั้น หากแต่เป็นโรงเรียนคุณภาพ ที่พัฒนาคุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์
O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.